โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection วันนี้จะให้เล่นตัวอะไรล่ะครับผม เราก็ต้องลองไปจับคู่ดูสินะ ยากมากใช่ไหม โอเค Free Battle Free Battle Champion อยากให้เล่นตัวอะไร หน้านี้เราเล่นทุกตัวแล้วเนอะ นารูโตะตัวนี้มันมีคู่เปล่าวะ มีคู่ป่ะ เราเล่นไปแล้วนี่หว่า ใช่ป่ะ เราเล่นไปแล้วนารูโตะร่างเนี้ย หรือยังวะ เดี๋ยวต้องไปดูต้องไปเสิร์ชดู ตอนเด็กเล่นไปแล้ว แล้วตอนเด็กของพวกชิกามารุมีป่ะ ไม่มีนะ ตอนเด็กของพวกชิกามารุไม่มี นี่ไง โมโมจิ ซาบุสะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาอันนี้ออกไปก่อน ซาบุสะกับฮาคุต้องมี ต้องคู่กันใช่ไหม เรายังไม่เคยเล่นท่าประสานของสองตัวนี้นะ หรือเคยวะ ยัง ซาบุสะแล้วกัน ซาบุสะนี่ไงมีจริงๆด้วย เป็น ดาบยักษ์เยือกแข็ง โอเค สองตัว ต่อไปก็ random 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 อ้าวทำไมมัน random สองทีวะ โอเค ได้อยู่ random อีก random อีก random อีก โอ้โห มีแต่โหดๆมาไว้เท่านี้ โอ้โห โอ้โห นารูโตะก็มา แล้วก็ โอโนกิ ลุย random ฉากที่เข้ากับสองตัวนี้คือฉาก ไหน มันต้องเป็นฉากสะพานนะถ้าจำไม่ผิด มันเป็นตอนแรกๆเลยนะที่นารูโตะ โอ้ฝนตก แวบเฮือ ดีมากฮาคุ ไข่มันโผล่ตรงนั้นวะคาถา มังกรคาถา มังกรวาลีงำแต่ท่านี้ล่ะ ท่านี้เป็นท่าดาบ เฮ้ยซุปมานี่เลยฟันฟันฟันฮาคุ เฮ้ยเฮือ เสานางแอ่น นี่แน่เสานางแอ่นน้ำแข็งครับ และนี้ล่ะ วารีพันสังหาร มานี่แวบแวบ ผมว่านะ รีบจัดการให้มันจบๆดีกว่าซาบุสะมา ไม่สำเร็จ รู้สึกนี่แน่ชาจักะ มาชาร์จจักกะให้เห็นตรงนี้เหรอ กระโดดเป็นมังกรวาลีไม่ออก ไม่ออกท่ากาอากาศไม่ได้เลย มานี่เลยโอ้ย หยุดป้องกันป้องกันสำเร็จทำอะไรข้ามไม่ได้หรอก มานี่เลยเอาไปพวกเราลุย ซึมพวกเราเรามีสองคน นี่ นี่ท่าประสาน เป็นมังกรวาลีแล้วก็กระถาน้ำแข็ง เสร็จฉันละ โดนดาบสะบั้น ดาบสะบั้นบั่นคอ อ้าวไม่ตายเหรออ๋อ เหลืออีกตานึงว่ะ นี่แน่นี่แน่ เฮือ แวบแวบ ถอย ป้องกันอยู่เฮือโดนจับ นึกว่าป้องกันอยู่ฮาคุช่วยลูกพี่หน่อย ฮาคุไม่ช่วยลูกพี่เลย คาถามังกรวาลี แล้วก็ ฟัน เฮ้ยป้องกัน ไม่โดนหรอก นี่นะ ฟันไม่โดนว่ะฮาคุแช่แข็งมัน ฮาคุแช่แข็งไม่สำเร็จว่ะ เฮ้อท่อนไม้หมดท่อนไม้หมดแวบท่อนไม้แวบ ข่าไม้ตาย คาถาหมอกพังกาย ไม่สำเร็จ คาถาหมอกพังกายไม่สำเร็จป่าเรากระจายเป็นคนเดียวเหรอฮะฮะ มาดิ มาคาถาหมอกพังกายซึมอะไรอ่ะแวบฮาคุช่วยลูกพี่หน่อย เฮ้ยโดนจับทุ่ม จะตายเฉย มานี่ แวบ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  มานี่เลยครับฟันด้วยดาบใหญ่ฟันด้วยดาบใหญ่ บั่นหัวแตกเฮ้ยซุปคาถาหมอกพังกายฟิงไม่สำเร็จกระสุนวาลีแทน ฮาคุออกมา อุ้ยเลื้อยไม่ถึงว่ะ ใช้คาถาไม่สำเร็จว่ะ สำเร็จแล้วแต่ไม่โดน เกือบแล้วเกือบแล้ว ฮาคุจัดการ ไม่สำเร็จเฮ้ย ไม่แน่อะไรอ่ะไม่สำเร็จไม่สำเร็จ คาถาหมอกพรางกายก็ไม่ติด ไม่ติดอะไรเลยคาถาลูกพี่ นี่ไงเห็นไหม ฮาคุจัดการ ไม่ยอมแพ้ จะให้อันติให้ติดมันก็ไม่ติดว่ะ ไม่ใช่มันติดแหละแต่ว่า มันไม่จังหวะมันไม่ได้อะย่อย่อย่อฟันฟันนี่แน่มา กระโดดฟันแบบเท่ๆฟันฟับ หาคุ แข็งมันได้ วาลีพิฆาต ปาเราใจดึงหนึ่งทีแล้วก็กระโดดฟันดาบ ไม่สำเร็จกระโดดฟันดาบ เออ ถ้าฟันดาบก็ไม่สำเร็จฮาคุแข็งมัน นี่แหละ ฟันฟันฟัน กิ่งฮาคุมา หนึ่ง หนึ่งสองสามรับดาบ รับดาบรับดาบ ป้องกัน จับหมับ คุกน้ำสังหาร ฮาคุ จัดการ ไม่สำเร็จ ฮึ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 ฮาคุเฮ้ยซุบซุบฮาคุพวกเราลุมได้ไม่ได้ว่ะฝั่งตรงข้ามมีท่อนไม้อยู่ว่ะ เราต้องฟันมาก่อนว่ะ เฮ้ยซุบ ได้ไหมโอ้โหวิ่งออกไปไกลขนาดนี้ไม่ได้แล้วจะปิดฉากด้วยท่าไม้ตายไม่ได้แล้ว คาถาบอกพังไกล <coughs> อ้าว จะใช้อันติ คาถาบอกพังไกล ทำไมจังหวะมันไม่ให้ จับ โดนจับกลับ ซุบ แวบแวบแวบมาดิเข้ามา ซุ่มไม่สำเร็จฮาคุแข็งมัน เอาใหม่นะนี่แหละจังหวะนี้แหละต้องโดนแล้ว ไม่โดน โคตรงง วาลีพิฆาต ฮาคุจัดการทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง ครับเข้ามาดิ ลูกโป่ง ปาเรากระจายปาเรากระจายเรียกก่อน มังกรวาลีไม่สำเร็จก็คาถาหมอกผางกายก็ไม่สำเร็จ เฮ้ยซุบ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  นั่นไงไม่เล่นละไม่เล่นละเอาจากการปิดฉากเลยดีกว่า ผมแค่อยากเห็นท่าไม้ตายเรื่องของเรื่อง โมโหแล้ว ปีศาจมาแล้วเฮ้ยหลบหลบหลบ กระสุน มังกรวาลีพิฆาตไปเลย อะไรกันแกนี่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> แม่งเอ๋ย โชเกียน ผมทำเต็มที่แล้ว <laughs> ผมทำเต็มที่แล้ว แต่ถ้าไม้ตายไม่ออก ยากนะถ้าไม้ตายให้ฝ่ายตรงข้ามวิ่งเข้ามาชนเนี่ย หรือเราต่อยให้ฝั่งตรงข้ามล้มแล้วเราก็ใช้ท่าไม้ตาย ก็ไม่ได้ถ้ามันล้มลงไปแล้วท่าไม้ตายก็ไม่ติด ป้องกันเอาจริง พยายามท่าไม้ตายนี่แน่ มา แวบป้องกัน วับ จับไม่ติด คาถามังกรวาลีฟิว เฮ้ยตานี้เล่นฮาคุดีกว่า ฮาคุดีกว่า ฮาคุมา ฮาคุมาดีมาก ออกมาเฮือ แวบเฮือโดนจับทุ่มโกเลมตบโกเลมตบตบเป็นยุงเลย เฮ้ยซุบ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 ไปโจมตี โจมตีอีกท่อนไม้หมดยัง ท่อนไม้หมดยัง ชนดิแวบหลบมาพวกเยอะโอ้โหพวกเยอะมาซาบุสะฟันดาบใส่ นี่ไงไงล่ะโดนฟันดาบใส่บ้างสมน้ำหน้าซุบแวบแวบ นักแอนโหนกลับ นี่แหละ จับ ไม่สำเร็จ แวบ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 ขาไม้ตาย กระจกหมื่นบุปผา <laughs> กระจก อ่ะเอาเต็มที่ เอาเต็มที่เลยให้ตายเถอะ ยันระเบิดพิฆาต มาช่วยหน่อยซาบุสะไม่ช่วยเลย เอาไปกินน้ำแข็งพิฆาต น้ำแข็ง วารีพัวพันพวกเราโจมตี ตีนะ ทำไมเอาโผล่มาคนเดียววะ หมดแล้วท่าปาโถเอ้ย ซาบุสะครับช่วยผมหน่อยครับ ช่วยผมหน่อยครับ นี่นะ แวบแวบ
逃がしません。
ปลาไอ้ท่านี้ก็ปลาก็ดีนะ เอาไปวารี ผัวพันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนวารีผัวพัน ป้องกัน
遅いです。
แวบ
こっちですよ。
ท่าไม้ตายลาก่อนลี ลีอะไรล่ะไก่
恨まないでください。
<laughs> อาจารย์ไก่ดีกว่านึกว่าลี
これも忍びの定め。
นี่เป็นกฎ ของลินจา ไงในที่สุดท่าไม้ตายของ ฮาคุก็ติด แวบ มานี่เลยเฮ้ยตกลงมาเล่นตัวไหนวะ แวบคุณซาบุสะครับ ฟันหน้าคุณ มานี่มานี่ ยิง เอาไปเลย วารี พัวพันสังหาร วารีภูพันสังหารเป็นไงล่ะวารีภูพันสังหาร มันต้องกดค้างเปล่าวะ วารีภูพันสังหาร แค่นี้เหรอ วารีภูพันสังหาร ป้องกันจับหมับ
甘い。
วับ
逃がしません。
ปันนี่ครับทำไมครับทำไมครับ นี่แน่จับจุบๆนี่มันไล่คาถาด้วยมือเดียวเนี่ย แวบคุณซาบุสะช่วยผมด้วย ดีมากครับคุณซาบุสะ
逃がしません。
ป่านี่นางแอ่น
逃がしません。
เสานางแอ่นน้ำแข็งนี่ไง คุณซาบุสะช่วยผมด้วยดีมากครับผม
逃がしま
ผมมาแล้วผมมาแล้วโจมตีต่อเนื่อง เสียบด้วยน้ำแข็ง เอาไปเลย เป่งปาดกระจายใส่ เอาไปไหม วาลีภูพันสังหาร เฮ้ยเดี๋ยวท่ามันหมดอ่ะ
行きますよ。
เฮ้ยซุบวิ่งเข้าใส่ฟิว อ้าว แล้ววิ่งเข้าไปโดนอาจารย์ไก่เหรอนึกว่าโดนอาจารย์ไก่เกือบไปแล้ว เรียบร้อยอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่ยังโหด ยังโหด อาจารย์ไก่ครับอาจารย์ไก่ครับ ผมคือคนที่ตายไปแล้วนะครับ อย่าโหดกับผมมากนักเลย ฟันฉับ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 พุ่งเข้าใส่ได้ไหม จังหวะนี้พุ่งเข้าใส่ได้ไหมไม่ได้ว่ะ
行きます。
ปิดฉากสวยงามนี่ไงอาจารย์ไก่พอแปลงร่างแล้วจะเหนื่อยครับ
恨まない。あの人の夢を叶えたい。
อยากทำความฝันของท่านผู้นั้นให้เป็นจริง
そのためなら僕は。
ถ้าเพื่อการนั้นแล้ว
これは忍びの定め。
นี่คือกฎของลินจา ท่าประสานไม่สำเร็จ เห็นท่าประสานน้อย
勝負はつきました。
รู้ผลแล้ว
これ以上の戦闘は無意味です。
รู้ผลแพ้ชนะแล้วสู้ไม่ได้กลมไหน เอ้ยฉากฝนตกเข้ากับตัวละครสองตัวนี้ไหม ให้ได้ให้ได้ ลีลาเยอะเอาไปเลย S <laughs> เล่นลีลาเยอะเอาไปเลย S ฮาคุเอามาเป็นตัว support ด้วยนะ ถือดาบใหญ่ฟัน ต้องอย่าลนอ่ะ พอใกล้ๆจะตายแล้วจะลนครับ ถ้าไม่ตายเลยไม่แบบ คุมเกมไม่ได้ จังหวะไม่ได้โอ้โหแล้วเจอตัวโหดด้วย มาดาระอย่างเงี้ย คาคาชิอย่างเงี้ย ป้องกันนี่นี่นี่ถ้าไม้ตายไม่สำเร็จมังกรวาลีสังหาร ฮาคุ หัวพันสังหาร โจมตีระยะใกล้ นี่แน่ โจมตีท่าอะไรวะ นี่แน่ฟัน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 แล้วก็ฟัน นี่แน่ ท่าไม้ตาย เรียบร้อยที่อย่างเงี้ยท่าติด ฮ่าฮ่าเสร็จฉันละ เรียบร้อย อยากโดนท่าโอ้ยดูเลือดดิปับ แวบแวบแวบเอ้ยฮ่าเกือบไปแล้ว ตาม พันปักษาเต็มๆเลย ไม่ยอม ฮาคุ ฮาคุไม่สำเร็จผ้าไม้ตายพุ่งไปกระจกกระจกช่วยอะไรไม่ได้เลย กลางอากาศ กลางอากาศไม่ได้ก็เท่านี้แหละชนชน
また呼んで。
ชนนี่แน่นี่แน่
いつでも行きます。
เอาไปพวกเราลุมปึ๊บเรียบร้อยปิดฉาก โอ้ยเพิ่งจะชนะตาแรก เอ้ยเพิ่งจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้อง
行きます。
4 3ตาต้องชนะ2ตาติด เสร็จฉันละ ดาบสะบันดาบสะบัน1ใน7ดาบนินจา
また呼んでください。
ใครจะทำอะไรล่ะ ฟึบฟึบฟึบหาคุ ออกมาฟับ แข็งแข็งได้ไหม ย่า แวบ1 1ไม่1 2 3 4 5 6จับ เอาไหมฟีด1 2 3 1กระโดดไปไหนเล่าจับคุกน้ำ คุกน้ำคุกน้ำไม่สำเร็จ มานี่จะขังไว้ในคุกน้ำ คุกน้ำ หาคุ
逃がします。
ไม่สำเร็จ นี่แหละจังหวะนี้แหละคุกน้ำเรียบร้อยค่ะคาชิจมน้ำตายไปดีท่าไม้ตาย หมอกสังหารไร้เสียง
行きます。
คาถาสังหารไร้เสียงฟันดาบโอ้โหท่าฟันดาบไม่โคตรดูหนักแน่นเลย เอาไปฟรึม ไม่ช่วยอะไรเลย หลังแตก
いつでも行きます。
โอ้มานาหมดจะกะหมด จะกะหมด แวบ แวบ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 ท่านี้มา ก็ต้องใช้
また呼んでください。
ท่านี้มาก็ต้องใช้ทำไม่สำเร็จก็ไม่สำเร็จแล้วล่ะสำเร็จว่าแต่ตายเปล่าวะ หลอดเลือดแดงอย่างงี้ แช่แข็งด้วยมังกรวารี มังกรวารีน้ำแข็งเสร็จฉันละไม่แน่สะบันนี่ อุดมคติของฉันความทะเยอทะยานของฉัน ไม่ ให้ใครมาขวางได้หรอก โชว์อะไร โอเคนั้น นี่ยืนเก๊กสองคน
また呼んでください。
อะไรกันแกนี่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ซาบุสะ เองว่ะ ลีลาน้อยตานี้ลีลาน้อย ไม่ได้เล่นแค่วันเดียว ตีไปเลย 11 ชนะ ยังไงก็ชนะ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ